ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในสรุปทองรายวันกับ ARR Gold Trading พบกับผมชวนัย อคพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจาก ARR
ราคาทองคำเริ่มย่อมาแล้วนะครับ ถ้าหลุด หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยต้องบอกว่าอันตรายครับ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ขึ้นได้ค่อนข้างแรงกว่าที่คิดนะครับ จากที่ผมมองไว้ว่าแถวๆหกสิบ ปิ่มๆก็น่าจะไม่พ้น ปรากฏว่ามันขึ้นไปถึง หกสิบห้า เลยนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นติดแนวต้านตรงก้อนนี้พอดีนะครับ เนี่ยที่มันติดติดกันเยอะๆก็ถือว่าแนวนี้ค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะครับ ก็ถูก take profit ลงมาครับ เนี่ยเห็นเป็นหางชี้ยาวๆด้านบนแล้วกดลงมาเลยนะครับ และเช้านี้ก็ดูท่าจะไม่หยุดแค่โลตรงเนี่ยห้าสิบสามแล้วล่ะ ผมว่าน่าจะได้เห็น ห้าสิบ เป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็เป็นการทดสอบเส้นแนวโน้มขาขึ้นเส้นนี้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหลุดลงมาเนี่ยอันตรายครับ เพราะมันจะ confirm รูปแบบแนวโน้มขาลงก็ตีเส้นลงมาได้นะครับ มันก็อาจจะลงมาถึง สี่สิบ เลยก็ได้อ่าใครจะรู้คืนนี้ เพราะตอนนี้นักลงทุนเขากำลังจับตานะครับ ดูการประชุมของธนาคารกลางที่แจ็คสันโฮในคืนนี้นะครับ ก็เป็นเมืองเมืองนึงนะครับในสหรัฐที่ทางธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยเขาเป็นเจ้าภาพจัดทุกปีนะครับ แต่คืนนี้มันจะสำคัญตรงที่ว่าคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยเขาจะมีขึ้นแถลงด้วยนะครับ ก็คนกำลังจับตาดูกันว่าเขามีมุมมองต่อเศรษฐกิจสหรัฐยังไง และที่สำคัญเนี่ยเขาจะส่งซิกเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยครั้งต่อไปเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่ว่าจะขึ้นมากขึ้นน้อย ภาพในระยะยาวเนี่ยมันไม่ดีกับทองคำอยู่แล้วครับ เพราะถ้าดอกเบี้ยขึ้นเงินเฟ้อลงคนก็อ่ะไปซื้อพันธบัตรดีกว่า มันก็ได้ดอกเบี้ยที่เอาชนะเงินเฟ้อได้ด้วยนะครับ ส่วนราคาทองคำเนี่ยก็น่าจะต้องเล่นสั้นกันอย่างนี้ต่อไปแล้วครับ เพราะมันก็มีจังหวะดีดให้เล่นอยู่เรื่อยๆนะครับเนี่ยอย่างบางทีก็ห้าสิบจุด อย่างรอบนี้ก็เป็นร้อยจุดเลยนะฮะ ดังนั้นก็แบ่งเงินครับ แล้วก็มาเล่นในกรอบนี้ได้ แต่ต้องแบบระลึกไว้เสมอนะว่าเรากำลังเล่นสวนเทรนใหญ่อยู่นะ <laughs> อันนี้ก็ต้องเตรียมเงินกันไว้ให้ดีๆครับ ส่วนราคาทองคำแท่งในประเทศเช้านี้นะครับ เช้านี้ทองคำแท่ง เก้าหกห้า บ้านเราก็ย่อลงมาประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ เอาจริงๆก็เป็นราคาเมื่อคืนนี้แหละครับ เพราะเงินบาทเราอ่อนค่านะ พอทองลงเราก็เลยแบบยังลงไม่เยอะเท่าเขานะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าเนี่ยจุดกลับตัวของทองสปอตเนี่ยบางหลายๆครั้งอ่ะมันไม่ส่วนใหญ่เลยแหละ มันไม่ตรงกับทองคำในบ้านเรานะครับ เพราะเรามีค่าเงินมาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะ ดังนั้นก็ต้องแบ่งเงินมาให้ดีนะครับ แล้วก็เล่นสั้นในกรอบกัน เราก็ต้องวางแผนของเรานะครับ อย่างผมก็วางไว้ทุกๆร้อยบาทก็เนี่ยเดี๋ยวย่อมาถึง สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย เมื่อไหร่ก็อาจจะต้องกดซื้ออีกครั้งนะครับ แล้วถึงตอนนั้นเมื่อไหร่ก็ แชร์ให้ดูกันแล้วกันนะครับ จะมาอัปเดตราคาให้นะครับโอเคครับ วันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ แล้วมาพบกันได้ใหม่กับ ARR สวัสดีครับ